รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการคะเราก็มาถึงนะคะในช่วงของ Happy Life กับคุณรีดในทุกๆช่วงตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ช่วงแรก Lucky Meal สุขภาพกับราศีวันนี้ค่ะอาจารย์วาทิตจะมากับลายมือของท่าน เพื่อที่จะบ่งบอกถึงสุขภาพของท่านแล้วล่ะ อร่อยอร่อยอร่อยวันนี้ค่ะเส้นหมี่ไวๆไก่พริกเผาสุดยอดเป็นสไตล์แบบแต้จิ๋ว Happy Health ใส่ใจในสุขภาพวันนี้เรามีนัดกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแน่นอนค่ะที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International และมาช่วงสุดท้ายค่ะ Happy Trip Happy Time ไปณสถานที่นี้นั่นคือพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยเดี๋ยวเราไปพบกับในทุกๆช่วงในช่วงต่อไปค่ะ
ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดยบัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
วันนี้อาจารย์วาทิตจะมาดูด้วยสองมือถึงสุขภาพของท่านไปพบกับอาจารย์วาทิตกันอาจารย์วาทิตคะแฟนๆรายการต้องการทราบอย่างโดยละเอียดและอยากเรียนรู้วิธีการดูสองมือนี้ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องลายมือที่บ่งบอกว่า สุขภาพ ดีหรือไม่ดีจะมีการผ่าตัดหรือไม่ จะได้รับอุบัติเหตุหรือไม่ยกตัวอย่างลายมือแรกนะครับเจ้าของลายมือนี้มีเกาะ ที่อยู่บน เส้นใจนะครับก็บ่งบอกถึงเรื่องการผ่าตัดและบวกกับเส้นสมองนะครับลงที่เนินจันทร์เป็นคนที่มักจะมีความเครียดอยู่เสมอไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะใช้ความคิดมากกว่าคนปกติเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องโรคเกี่ยวกับความเครียดด้วย ถัดมาอีกหนึ่งลายมือนะครับบ่งบอกถึงเรื่องอุบัติเหตุนะครับเส้นที่อยู่ริมมือต่างๆค่อนข้างที่จะหนาทั้งสองข้างเลยถ้าเรานับจุดอายุแล้ว ตกลงตรงที่ เส้นตัดที่อยู่ข้างๆสันมือนะครับทั้งสองข้างเจ้าของลายมือนี้จะได้รับอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับจะเลื่อนหกล้มหรือว่า อุบัติเหตุเกิดจากรถยนต์ก็ได้ สังเกตจากลายมือนี้นะครับที่เส้นสมองและเส้นชีวิตจะเป็นเลือนๆนะครับเพราะฉะนั้นก็บ่งบอกได้ว่าเจ้าของลายมือให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับป่วยเป็นโรคคอเลสเตอรอล โรคภูมิแพ้ หรือโรคที่รักษาหายยากๆเป็นโรคที่เกี่ยวกับโรคเรื้อรัง นอกจากเส้นต่างๆจะบ่งบอกถึงเรื่องสุขภาพดีหรือสุขภาพไม่ดีได้แล้วสิ่งสำคัญที่ต้องดูก็คือ ผิวของลายผิวของมือ และสีของมือเนินต่างๆต้องอวบอิ่มมีความสมบูรณ์อย่างเช่นมือของอาจารย์นะครับนี่คือเนินสุกเนินสุกต้องอวบอิ่มและก็มีสีแดงระเรื่อบ่งบอกถึงการมีสุขภาพที่ดีรวมทั้งเนินจันทร์ เนินจันทร์ก็ต้องอวบอิ่มและมีสีแดงระเรื่อเช่นกัน อันนี้ก็เป็นบ่งบอกถึงเรื่องความเป็นสุขภาพที่ดี ยังไงก็ตามลายมือบ่งบอกได้ ว่าสุขภาพจะดีหรือไม่ดี แต่เราเองก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองนะครับ นอกจากที่จะดูเนินต่างๆดูสีของผิวมือแล้ว ยังดูในเส้น หลักๆอย่างเช่นเส้นสมองเส้นชีวิตเส้นใจข้างในเส้นนะครับจะต้องไม่มีรอยเป็นเม็ดเล็กๆสีดำๆถ้าผู้ที่มีรอยเม็ดเล็กๆสีดำๆนะครับนั่นหมายถึงว่า ต้องไปพบแพทย์แล้วนะครับเพราะในระบบเลือดในร่างกายเริ่มจะมีปัญหา อาจจะเป็นเรื่องเรื่องของโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องด้วยครับท่านใดที่สนใจขอคำปรึกษาเรื่องลายมือระบบเมตริก และตรวจดวงชะตากับอาจารย์โทรสอบถามได้ที่ร้านโฮโลเวอร์โทร ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง หรือเข้าไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ โฮโลเวอร์ ดอท คอม นะครับ
Happy Life กับคุณ ความสุขเสิร์ฟอยู่ตรงนี้รอเสิร์ฟเสิร์ฟอยู่เสมอพร้อมจะเสิร์ฟพร้อมจะเสิร์ฟหวานมันข้าวไม่ว่าทำแบบไหนเส้นโดนใจเพราะ
กะทิอร่อยดีปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต
ย่างย่างทอดทอด
ทอดทอดย่างย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
โดนนะโดนนะอ้อ ก็โดนใจจนเพ้อ
สูตรใหม่ Nescafe Protect Pro Slim ใยอาหารมากกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมสารสกัดถั่วขาว กาแฟคั่ว และเมล็ดกาแฟสด เอกลักษณ์ของ Nescafe Protect Pro Slim หอม อร่อย
สุขใจในทุกทีที่มอง
มองอะไรคะ
มัน
Nescafe Protect Pro Slim ดื่มสิคะ
การผสมผสานคือจุดเริ่มต้นของความอัจฉริยะ เหมือน Hybrid Synergy Drive ที่นำพลังงานจากไฟฟ้าที่เงียบตอบสนองได้ดังใจ และพลังงานจากน้ำมันที่แรงเต็มอัตราเร่ง มาผสมผสานทำงานร่วมกันอย่างเหมาะสม เพื่อให้ได้สมรรถนะที่ทรงพลังเต็มประสิทธิภาพ Hybrid Synergy Drive เทคโนโลยีอัจฉริยะที่มากกว่าความประหยัดน้ำมัน
ครัวง่วนสุนประชันเมนูส้มตำเชฟตีใส่เครื่องส้มตำลงในครกเชฟผูใส่ผงปรุงรสส้มตำไทยพร้อมน้ำแล้วแค่เขย่าเชฟตีตำแหลกครกแหกแน่ครับเชฟผูทำเสร็จแล้วครับอร่อยได้ไม่ง้อครกผงปรุงรสส้มตำไทยและอีกหลากหลายตรามือที่หนึ่ง
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไว้ไว้ ถูกปากถูกใจเคียงข้างคนไทยตลอดมาส่งความคุ้มค่าสานสัมพันธ์ในครอบครัวไทย
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นหมี่ไวไว
ช่วงอร่อยร้อยอร่อยกับครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย เส้นหมี่อบแห้งไวๆ หัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี
อร่อยอร่อยอร่อยนะคะเสาร์นี้ค่ะอยากจะขอฝากเมนูนะคะซึ่งเป็นเมนูวันนี้เป็นเมนูคาวค่ะแต่เป็นคาวที่อร่อย เส้นหมี่ไวๆ ไก่พริกเผา
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึก
ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นกันที่นี่ค่ะมาแร่เนื้อไก่กันเสียก่อน ในที่นี้หรือจะแร่แบบเป็นเส้นค่ะ ประมาณนี้ นะคะอันนี้พริกไทยกับกระเทียม เราได้ตำกันมาเรียบร้อยแล้ว คลุกเคล้าไว้ด้วยกัน ถามว่าคุณหรีดจะหมักนานไหมก็น่าจะหมักสักแป๊บหนึ่ง คลุกให้เข้ากัน แล้วน้ำมันงานี่นะคะ ใส่มากไปนิดนึงเนี่ยนะเมนูเสียรสชาติทันที เรียกว่านี่เนี่ยกระจิตจริงๆคำว่ากระจิตคือแปลว่า หยดเดียวเท่านั้นแล้วอร่อยค่ะเสร็จแล้วนำเนี่ยไปหมักเข้าตู้เย็น สิบห้านาที ไก่ก็จะซึมกลิ่นก็จะหอมนะคะออกมาเลย เมื่อได้มาแล้วทำอะไรต่อห่มผ้าค่ะ ห่มผ้าด้วยแป้งอเนกประสงค์ อ่าตอนนี้นะคะ เราก็จะลวกเส้นหมี่แล้วค่ะสโลแกนของเขาเนี่ยมันใช่เป๊ะเลย หนึ่งเดียวที่ไว้ใจนะคะเส้นหมี่ไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอนเอาเหนียวนุ่มทำยังไงล่ะ ก็นำมานี่เลย ใส่ลงไปในน้ำร้อน แป๊บเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเราก็จะนำเส้นหมี่ไวๆนี้นะคะขึ้นมาเพื่อที่จะทำการนึ่งทำไมถึงจะต้องนำไปนึ่งอีกล่ะคุณรีดคืออย่างนี้ค่ะถ้าเกิดเราไปลวกแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราไปนึ่งอีกทีเนี่ยจะทำให้เส้นเนี่ยมีความ อวบอิ่มจนถึงเย็นเพราะบางทีมันเหี่ยวเหี่ยว อันนี้มันสามารถทำให้อวบอิ่มได้เลย เนี่ยเพียงแค่นี้นะจะได้ละเดี๋ยวเราก็จะนำขึ้นละ ปึ๊บ นำมาใส่ตรงนี้เลย ในอีกหนึ่งภาชนะที่เราเตรียมจะนึ่ง น้ำข้างล่างมันร้อนระอุอยู่แล้วไงปิดเตาได้เลยนะคะแต่ฝานี้ต้องปิดไว้ นำไก่ลงทอดค่ะนี่ประมาณนี้ ร้อนไปก็ไม่ดีเอากำลังดีเพื่อมันจะได้ค่อยๆสุก ผมผ้าไว้เรียบร้อยแล้ว ไก่ก็จะสุกหอมหวานเลย นี่ค่ะพอทอดได้นะฮะไก่สุกทุกอย่างปั๊บ นำไก่กระเทียมพริกไทยขึ้น เทใส่จานพักไว้ ปึ๊บ ตอนนี้น้ำมันเรายังมีอยู่นี่ค่ะทอดถั่วแขก เพราะถ้าไม่ทอดนะเหม็นเขียวอีก ปึ๊บก็เอามาใส่ไว้นี่ ตอนนี้เราก็จะนำเส้นหมี่ของเรา ขึ้นมาคลุกกับพริกเผาค่ะ นำเส้นหมี่ขึ้น น้ำพริกเผาแม่ประนอม นำมาคลุกตรงนี้เลย หอมมาก เตรียมพร้อมไว้ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันอร่อยตั้งแต่ยังไม่ลงกระทะแล้วค่ะ ถ้าทุกอย่างปรุงพร้อมไว้แล้วแล้วก็ให้ไปสะดุ้งในกระทะอีกทีก็จะอร่อยขึ้นทันที แล้วนำเจ้าไก่กับผักนี้แหละเพราะเราทำไว้แล้วไงมันสุกหมดแล้วเดี๋ยวเราจะลงกระทะแค่ให้มันสะดุ้งตื่นเท่านั้นเอง เพราะถ้าเกิดน้ำพริกเผาลงไปในกระทะเลยบางทีมันก็จะไม่ไม่ไปเจอทุกเส้นของเส้นหมี่เราควรจะคลุกไว้เนี่ยนะคะตั้งแต่ข้างบนกระทะนี่เลยตอนนี้เส้นหมี่ของเราพร้อมแล้ว ลงนี่เลยค่ะ ตอนนี้ถั่วงอกลงเลยค่ะ ลงอยู่ข้างล่างเพราะว่าถั่วงอกจะต้องถูกสุกนะฮะด้วยการกลบไว้และพริกเอามีกลบไว้เลยค่ะเพราะถั่วงอกสุกมากนะฮะเมนูนี้จะไม่อร่อยเลย แล้วตามด้วยน้ำปลาปรึบ ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบแห้งๆนะคะ สไตล์แบบแต้จิ๋วอะค่ะและสุดท้ายค่ะเราต้องเหยาะนะคะพริกไทยง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง ก็จะหอมฉลุยขึ้น โอเค จบเสร็จสิ้นเสิร์ฟเลยจะเสิร์ฟแบบครอบครัว หรือว่าจะเสิร์ฟเดียวได้หมดเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีนัดกันที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล เป็นเรื่องอะไรนั้น แป๊บเดียวกลับมาพบกันค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ
ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International
วันนี้เราจะอยู่อย่างมีความสุข กับโรคที่ท็อปฮิตติดอันดับต้นต้นซึ่งวันนี้นะคะหลีดอยู่กับนายแพทย์โอฬารเปี่ยมกุลวณิชซึ่งท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งเรียกว่า immunotherapy เดี๋ยวถามคุณหมอว่าไอ immunotherapy ภาษาไทยมันแปลว่าอะไรและมันทำได้อย่างไรเพราะคุณหมอเล่าให้หลีดฟังว่าเราจะอยู่กับมะเร็งอย่างมีความสุขอยู่อย่างไรให้คุณหมอเล่าดีกว่าค่ะคุณหมอ
คำว่า immuno เนี่ยมันก็มาจาก immune นะฮะ
อืม
therapy ก็คือการรักษาตรงตรงตัวก็คือว่าการรักษาโดยใช้ภูมิต้านทานมารักษาโรคมะเร็งนะครับ
ค่ะ
สาเหตุของมันเนี่ย
ค่ะ
มันก็เกิดจากเรื่องของความผิดปกติในการซ่อมแซมเซลล์ซึ่งภาวะนี้เราเรียกว่าภาวะมะเร็งโดยปกติแล้วถ้าคนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันที่ปกติ
ก็จะสู้กับมัน
ใช่แต่ในคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยสาเหตุเนี่ยคงมีมากมายเช่น
ค่ะ
การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่ไม่ปกติรวมทั้งอาจจะมีอีกภาวะหนึ่งก็คือคนที่อาจจะต้องได้รับยาทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยต่ำ
อืม แต่ทีนี้คุณหมอบอกว่าเราจะใช้วิธีการเอาภูมิต้านทานของใครมารักษา
วิธีการนี้ในต่างประเทศเนี่ยทำกันมาเป็นสิบปีละ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยใช้กับคนไข้กลุ่มที่เป็นมะเร็งตับหลังผ่าตัดเนี่ยก็จะหมอก็จะให้ immunotherapy นี่ตามไปซึ่งงานวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่ามันสามารถลดอัตราการเกิดซ้ำของโรคมะเร็งได้ถึง
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเอาเลือดของคนไข้เนี่ยแหละฮะก็คือเราแยกเฉพาะเซลล์ดีเสร็จแล้วเซลล์ดีเหล่านี้เราก็มีกรรมวิธีในการที่จะกระตุ้นมันขึ้นมาให้มันมี
ค่ะ ค่ะ
active ขึ้น
อืมอืม
แล้วก็มีจำนวนมากขึ้นพอที่จะสามารถที่จะไปต่อสู้กับเซลล์มะเร็งได้นะครับ
อืม
ระยะเวลาในการกระตุ้นเนี่ยก็หลังจาก เก็บเลือดคนไข้มาก็ใช้เวลาทั้งหมดอยู่สามอาทิตย์ครับ
เคสแบบนี้คนไข้ในประเทศไทยได้มีการเริ่มทำกันบ้างหรือยังคะ
ปัจจุบันก็มีการทำในคนไข้ หลายรายนะครับ
อืมอืม
ซึ่งจะเรียกว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอน งานวิจัยใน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 คนอยู่นะครับ
ค่ะดังนั้นเราจะอยู่กับมะเร็งอย่างไรให้มีความสุขล่ะกำลังใจก็สำคัญนะถ้าคุณบอกว่าฉันเป็นมะเร็งแล้วฉันเหี่ยวไปเลยอันนี้คุณก็ตายไปแล้วครึ่งหนึ่งกันคุณต้องบอกว่าฉันยังอยู่ฉันต้องอยู่แล้วฉันต้องอยู่ให้ได้ ก็ก็จะช่วยได้นะคะขอบคุณมากค่ะคุณหมอค่ะ
ครับขอบคุณครับ
Happy Life กับคุณ
พ่อผมสัญญาว่าจะพาไปดวงจันทร์ แต่พ่อบอกว่ามันไกลมาก และร้อนกว่าโลกด้วย พ่อครับผมพร้อมแล้วครับ
แต่บนดวงจันทร์ไม่มีน้ำนะ
เพราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายประกอบไปด้วยน้ำ Nestle Pure Life จึงมุ่งมั่นคืนความสดชื่นด้วยความไว้วางใจกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก
โอ้ คราวหน้าเราจะไปดวงอาทิตย์กันนะครับ
Nestle Pure Life
บัตรออมสินวีซ่าเดบิต ถอนโอนจ่ายได้ทุกที่ทุกเวลา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
แม่แม่บิทาเก้นไลท์ขวดเนี้ยมีน้ำตาลแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะ ใช่เลย มีส่วนช่วยในการขับถ่ายด้วย
แล้วอย่างเนี้ยใช่เลยหรือเปล่าล่ะ
ใช่เลย
บีทาเก้นไลท์ความอร่อยที่มาพร้อมกับสูตรน้ำตาลน้อยกว่าแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
ย่างย่างทอดทอด ทอดย่างย่าง อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
ความสุขเสิร์ฟอยู่ตรงนี้รอเสิร์ฟเสิร์ฟอยู่เสมอพร้อมจะเสิร์ฟพร้อมจะเสิร์ฟหวานมันข้าวไม่ว่าทำแบบไหนแสนโดนใจ
กะทิอร่อยดีปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต
เพื่อนใหม่ดีไซน์มาอย่างเทพ อิชิตันแบบกล่องชาเขียวแอปเปิ้ลกีวี
โฮโรเวอร์โรงเรียนโลกโหราศาสตร์ครบวงจรมั่นใจได้กับนักพยากรณ์ผู้มีความรู้พร้อมหลักสูตรการสอนที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โทรมาตอนนี้พิเศษเฉพาะ สามสิบ ท่านแรก สองพันเก้าร้อย บาท
ช่วง Happy Trip Happy Time สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์
หรีดอยากจะชวนแฟนๆรายการไปที่พิพิธภัณฑ์ส่วนตัว เพราะว่าเขาทำด้วยใจรักของเขา อยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรนี่เอง ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ไทยร่วมสมัย ที่นี่แหละค่ะเป็นสถานที่ที่หลีดอยากจะนำไปฝากให้กับแฟนๆรายการนะคะเพราะว่ามาแล้วเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าประทับใจมากๆและอยากจะให้แฟนๆได้มีโอกาสเห็นที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ชื่อว่าโมกามาจากคำว่า Museum of Contemporary Art ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของครอบครัวเบญจรงคกุลขอบอกเลยว่าสุดยอด
ก็พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมผลงานศิลปะทุกแขนงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานจิตรกรรมประติมากรรมงานภาพพิมพ์รวมทั้งงานสื่อผสมด้วยนะคะคุณดีค่ะก็เกิดจากการเก็บสะสมงานของคุณบุญชัยนะคะ
ค่ะ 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 อืม
ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับตำนานกวีและวรรณคดีไทยของศิลปินหลายๆท่านนะคะ
อืมเริ่มตั้งแต่
อย่าง อย่างฝั่งนู้นนะคะตำนานวังหน้านะคะชื่อผลงานเป็นผลงานของคุณเรืองศักดิ์บุญญวณิชกุลค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
เหมือนแบบมีชีวิตหน้าออกมาอยู่ข้างนอกชดงชดาเหมือนใส่กันจริงๆจังๆเลยนะฝั่งนี้คะ
ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะเป็นผลงานของอาจารย์สุพรพินทรากุลค่ะ
อืม
ชื่องานว่านางผมหอมค่ะ
อืม
ส่วนภาพด้านหน้าสองภาพนี้นะคะเป็นผลงานของศิลปินท่านเดียวกันนะคะก็คือคุณวัชระกล้าค้าขายค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้เป็นภาพของนางสีดานะคะ
อยากถามว่าคุณบุญชัยเลือกศิลปินอย่างไรคะ
ผลงานในนี้นะคะจะมีทั้งผลงานของศิลปินแห่งชาติแล้วก็ศิลปินชั้นเยี่ยมนะคะแล้วก็รวมทั้งศิลปินรุ่นใหม่ด้วยนะคะคุณบุญชัยเนี่ยเก็บรวบรวมผลงานตั้งแต่อดีตหมายถึงว่าสามสิบปีที่แล้วค่ะทั้งงานของนักเรียนนักศึกษาเพื่อสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะศิลปินรุ่นใหม่ๆนะคะรวมทั้งผลงานของอาจารย์ศิลปินรุ่นใหญ่หลายๆท่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นผลงานที่
อืม ค่ะ
ได้รับรางวัลหรือว่าเฉพาะของคนที่มีชื่อเสียงเท่านั้นนะคะคุณบุญชัยก็สนับสนุนทุกแนวค่ะ
อืม แล้วมาชั้นนี้เป็นอะไรคะนะ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่แล้วนะคะเป็นใช่ค่ะเดี๋ยวน้ำจะพาคุณรีดนะคะไปข้ามสะพานข้ามจักรวาลนะคะ
ชั้นสี่ ค่ะ ค่ะ โอ้โหไปเลยเตรียมตัวข้ามสะพานจักรวาลไปไหนนะ
ไปเจอ
ขึ้นสวรรค์เลยเหรอ
ไปเจออีกสามโลกค่ะเดี๋ยวให้คุณรีดไปดูว่าข้างในจะมีอะไรนะคะ
อ้าวเราไปดูด้วยกันเราจะต้องข้ามสะพานจักรวาลเข้ามาแล้วอันนี้มันเป็นอุโมงค์เลยอะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ค่ะจำลองเหมือนว่าเรากำลังข้ามจักรวาล
เอาละอันนี้เราหลุดโลกของเรามาแล้วเรากำลังเจอโลกใหม่
โลกใหม่ค่ะ
คือ
อีกสามโลกคือโลกไตรภูมินะคะ
โลกไตรภูมิคือ
ค่ะ คือเป็น สามโลกในที่นี้ก็คือโลกสวรรค์นะคะภาพแรกนะคะ
อืม อืม
แล้วก็โลกมนุษย์
อืม
ขวามือสุดเนี่ยโลกนรกค่ะ
ว้าว
เป็นผลงานของสามศิลปินค่ะคุณดี
และห้องนี้เป็นห้องของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีซึ่ง ไม่มีใครไม่รู้จักศิลปินท่านนี้ผลงานท่านเยอะขนาดนี้เลยเหรอน้ำมีชิ้นไหนที่น้ำคิดว่าสุดยอดต้องให้แฟนๆรายการได้รับชมคะ
เยอะมากค่ะ เป็นภาพชิ้นกลางแล้วกันนะคะ
ภาพชิ้นกลาง
ค่ะพระอิศวร
บ่งบอกถึง
พระอิศวรค่ะ
พระอิศวร
งานของอาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่จะสะท้อนเกี่ยวกับพุทธปรัชญาแล้วก็ปรัชญาของศาสนาฮินดูนะคะ
ค่ะ อืมอืม
จะมีแล้วก็มีลักษณะพิเศษคืออาจารย์ก็จะเขียนงานเต็มเฟรมเต็มผ้าใบนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
figure muscle ต่างๆก็จะ ขยายแบบใหญ่โตให้ดูงานมีพลัง
ที่นี่เปิดวันไหนมั่งเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะเวลาเปิดนะคะ
อืม
สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ
ค่ะ
วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดนะคะไม่ปิดนะคะอย่าเข้าใจผิด
ค่ะ แล้วส่วนใหญ่แล้วถ้านักศึกษามาเนี่ยจะต้องทำยังไงกันมั่งแล้วมีค่าใช้จ่ายไหมสำหรับนักศึกษาค่ะ
สำหรับโรงเรียนหรือว่าสถาบันศึกษาต่างๆนะคะก็ทำเรื่องเขียนอีเมลส่งเข้ามานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่อีเมล info at mocha bangkok dot com นะคะแล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยคุณบุญชัยเบญจรงคกุล
อืม
มีนโยบายว่างดเว้นค่าเข้าชมค่ะเพื่อการศึกษาค่ะ
อ๋อ ถ้าเรามีศิลปะอยู่ข้างในประจำแต่ละบุคคลแล้วเนี่ยนะคะต้องขอบอกเลยว่าอารมณ์ต่างๆนั้นก็จะทำให้สงบนิ่งทุกอย่างเราก็จะสามารถโฟกัส concentrate ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมต้องขอขอบคุณมากๆนะคะคุณน้ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาของรีดก็หมดลงนะคะอย่าลืมนะคะทุกๆเช้าวันเสาร์ค่ะเรามีนัดกันนะคะที่ช่องสาม Happy Life กับคุณรีดก็จะมาขอเป็นเพื่อนกับแฟนๆรายการไม่ว่าจะทำอาหารก็ดีไม่ว่าจะเป็นดูหมอดูจะพาไปเที่ยวหรือแม้กระทั่งมีวิธีการป้องกันตัวเองเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณ